พ่อละ
พ่อแล้วบอกท่าน เดี๋ยว
มีคนเบิ่งเฮาบ่
เบิ่งหมื่น
ยาวยาวต่อเจ๊ยาวต่อ
โอ้เมียเมีย
ว่าเขาเป็นบ้าผู้เดียว
อ๋อเจ๊เศร้ามีแห้งแล้วเป็นบ้าได้เงินผู้เดียว
เดี๋ยวเพิ่นเพื่อนก็ให้ลูกนอนฝันเกิน
นอนเลยครับเจ๊นอนตอนนี้ได้
นอนเดี๋ยวนี้ได้บ่เจ๊
บ่ได้
เจ๊หันหน้ามาอ้อมๆนี่เด้อพี่น้องเพิ่นสิได้เบิ่งหน้า
สิบ่บอก
เอาดาราเนาะ
เด้เดี๋ยวล่าเด้
ต้องหันหน้า
คนมักมักเบิ่งอยู่เด้
ครับมาเบิ่งใส่เอาพี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกด้วยว่ามันออกตัวใดที่เจ๊ให้
เจ๊เจ๊ให้ คือข่อยเนาะข่อยก็มักตะข่อยข่อยก็ชอบ
เออ
ตัวได้แหละตัวตัว
นี่มันออกตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเท่านี่ตัวเลขกันเนี่ยเบิ่งเลขกันเด้อนึงบอกเลยพนักพนักตัวนี้จักนี่นี่ซ่าอันนี้เลขกันลูกเนี่ย
ครับ
ยังบอกอยู่
ครับ
มันไปออกเลขกันซ่าแล้วจังซี่มันบ่ออก
ครับมันออกตัวกันเนาะครับ
ตัวกันมันจอยบ่หือ
คนพัน จัก ตัวนี้
กันมันจอย
ขึ้นเต็มเครื่องราคาราคา
มันโตจอยโพดกันกับกันนี่รีบลงรีบลง
จ้า
มันน้อยลงน้อยลงติเพิ่นบ่เพิ่นก็เลยบ่เห็นเนาะเพิ่นว่ามันน้อย
เออถ้านอนฝันเขาสิบอกมาดอก
เอา มาตัวกันให้เพิ่นเบิ่งนะ
จ้า
เอา
ใจเย็น
นี่ตัวกันหกสี่พี่น้อง
ๆอืมใจเย็นๆเขาสิมาบอกไปเรื่อยๆไหม
ได้คักได้แน่ลูกสาวจนเป็นล่มตี
จ้าสาวถูกบ่ได้
กี้สลบเลย
บ่ได้ทำงาน
แต่ว่าพูดคนดีดีเนาะเจเนาะ
ดีจังหวะย่อยฟังจังหวะ
ค่ะ
เนี่ยหลังนั้นเขาจะว่าเบิดหนียังบอกตัวฟังเลยสอนว่าสั่น
แม่นเจว่า
บัดลูกไปอยู่กันเห็นมันเบิดหนีจะเป็นเป็น หนี
เป็นบ้านหลังเดียวกันบ่เจ๊
เป็นบ้าน คนละหลังไปของมัน
จะอยู่ในบริเวณนั้น
ใช่น้องหานบ้านของคนนั้นเราบริเวณ คนบริเวณยังบอกแม่น นั่นล่ะ เป็นว่ามันรวย มันถูกหลัก เขาถูก
เพิ่นว่าได้ก่อนที่บอกกินด้วยบ่เจ๊
อืมฮอดหกสิบหกมันถูกหลายจะบอกมันไปเรื่อยๆคุณ
โอ้
ได้บอกมาว่ามาอีหลานก็ว่าซื้อ
เจ๊หันมาบอกพี่น้องทางนี้เด้อว่าเพิ่นสิให้ฮอดไสก่อ
เที่ยวมาให้ไปนะไม่ได้ให้ลูกไปซื้อเขาเป็นคนซื้อเรียกตัวมัน คนให้ไปซื้อซื้อเอา ซื้อแล้วมันเลยมาส่งลูกมันมันเลยมาซื้อดีเรามันจะถือว่าเราดีใจจ้าเพราะเคยถือเลขกะเทีย
เจ๊เพิ่นสิบอกฮอดปีใดก่อครับ
หุ่นละหกสิบแปดพุ่นน่ะ
ปีหกแปด
อืมหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดไปเรื่อยๆจนมันรวยหมดมันจะรถเก๋ง
บอกจนรวย
พุ่นล่ะ ให้รถเก๋งมาขี่พุ่นตัว
ปูเพิ่นวานบ่เจ๊
ปูเจ้าทีเพิ่นว่า
เจ้าที่เพิ่นว่า
เราถือเราถือแล้วมันได้กับลูกสาว
ถือหลายอยู่ร้อยคูณร้อยพุ่นละทั้ง
ตัวดิ
สามตัวทั้งสองตัว
มา
มันสั้นข่อยบ่ได้สามตัวคือเขาบ่นี่บ่ได้สองตัวนึง ละ พอได้ดีใจแล้วเขาเลยขายของก็เป็นเขาดีใจ
หาอยู่ทางไหนดอกย่างหาหนาคน
หาหนาแม่สิแม่งามบ่
งามจ้า
แม่ไม่แต่งหน้าแต่งหน้า
นวลมุยลุย
จ้าโศกมากด้วย
แม่
ที่เขากับเขา
รู้หนาแล้วนวลมุยลุย
เขียนสี่หกแต่คิดว่ามันเพิ่งออกเลยบ่เอาว่า
เออบ่บ่เอา
หลายคนหลายคน
แม่ก็บ่เอาปานใดแม่บ่มักปานใดมันละหน่อยถ้าแม่นหาศูนย์ศูนย์หามได้หลายศูนย์ศูนย์ก็ได้หลาย
เพื่อแบบ
ได้สี่หก
กันห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่อาญะเนาะเจ๊เนาะ
ย่านบ่ออกออกแล้วทีนึงแล้วก็บ่มักปานใด
ว่าหาศูนย์ศูนย์ไปออก
พอเลยหยอดซื่อๆละพอเลยหยอดไปซะละ
รางวัลที่ห้าเด้อ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่เฮือเกียดอีหยังก็
เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
จ้า
บ่แน่แหละ เอฟ ซี ผู้ใดหยิบลอตเตอรี่บ่แน่ล่ะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่ห้าค่ะเจ๊
เฮาหารอยได้บ่นะตัวได้บ่
ต้องเอาทั้งหน้าเอาเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์กันครบหกตัวนี่
เอาไปเบิ่งดูซื้อห้าร้อยก็ได้ซื้อห้าร้อยก็
ซื้อ
โอ้ยตรวจเบิ่งแม่เจ๊เพื่อรางวัลที่ห้า
ถูกรางวัลที่ห้า
บ่เปลี่ยนแค่ข่อยแน่
เอามาเบิ่งเจ๊มาเบิ่ง
ให้เจ้แน่
เจ๊มาลุ้นรางวัลที่ห้าเด้อครับ เจ๊เพิ่นซื้อห้าร้อยอยู่
ห้าร้อย
แต่ว่าเห็นได้ว่าได้ว่ากันว่าอยู่ว่าเอ้าหาศูนย์ศูนย์เจ๊ว่าไปออกรางวัลที่ห้า
เราอืม
เจ้าก็มีแต่บ่เห็นเลข
จ้าจังหวะอยู่นี่ก็ได้
ตัวน้อยบ่
ค่าหนีเก่า
คุณรัตนาเกือบถูกรางวัลที่ห้าโอ้เนาะค่ะ
ครับเลขมันออกตัวกันเด้อพี่น้องเอฟ
เขียนกัน
ซีออกตัวกัน
ตัว
ให้เพิ่นเบิ่งอีกแน่ค่ะเจ๊กันเด้อค่ะอ่านั่นตัวกันเพิ่นน่ะอยู่ทางใต้น่ะเราอาจจะเบิ่งบ่ชัดนะคะ
เออว่าให้เพิ่นเบิ่งอะครับเนาะ
ป้ายนี่
ย่างครับ
แต่ว่าบ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับ แต่เจ๊เพิ่นก็เขียนไปจังซี่แหละเพราะว่าทางแอดมินก็เห็นทุกคนครับ
บ่ถือกับว่าเป็นหยังดอกลอตเตอรี่
บ่ถือบ่ถือแก
วันนี้เอาไหมครับพี่น้องครับ
ซื้อไปสละ
เพิ่นก็ให้ห้าร้อยแล้วครับคือเน้นห้าร้อยเลยแต่มันบ่ออกตัวเน้นครับมันมาออกตัวกันครับ
นั่นลูกชายกัน
ใช่ไหม
นั่น
ใช่เพิ่น
ใช่เขาอยู่เกาหลี
ได้จะรูปรอ
เออใช่เขาอยู่เกาหลี
สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายเพิ่นอยู่เกาหลีเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกาหลีผม
รอลูกไส้
ใส่เบิ่ง
ครับกับวันไหน
ขอเบิ่งแน่โอ้ยคือรูปรอแท้
มีเมียไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่แหละ
โอ้ยมีแล้วโอ้ย
เอาเลขเลขแกแม่นนะครับ
เออเตี๋ย
แกส่งมาให้แต่ก่อนส่งมาพ่อ
เหรอ
เนี่ยเกิดก็แม่นแม่
เกาหลี
แม่นคือกันติ
ลูกเขาเป็นคนใจหนักซื้อหลายหลาย
โอเควันนี้เพิ่นได้บ่ล่ะ
ว่า
วันนี้มันบ่
ไปบ่ได้
ได้บ่ลูกชายเรา
บ่ได้บ่ได้ข่อย
ได้แต่ลูกสาว
ได้แต่ลูกสาวข่อย
เจ๊มี
ใช่บ่ได้
ลูกจักคน
สอง
โอ้บ่
อ๋อไม่ตามหรอก
เจ๊เจ๊ครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับ ครับ
ตัวสิเดินทางมามาถึงกับค่ำ
ทั่วไปนะครับคุณมาบ่เห็นเห็นแต่หาศูนย์ว่าสั้น
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ ขอลงเวทีตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวตามต่อไม่เด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอแสดงความดีใจอีกกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเท่านึงครับก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องผู้ที่พลาดหวังก็เอาไม่ครับ พี่น้องครับจังได้ก็สู้กันเยื่องสิแหละครับ พี่น้องเฮา
ถวายปูน้องหานเมื่อใดเดี๋ยว
เดี๋ยว อีกบ่กี่มื้อนะครับ ให้ลูกสาวเราพักก่อนครับ ตอนนี้เราถือเลขเราจนสั้นจนสลบครับ เอา จังใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ